จุดนี้จะขึ้นมาด้านบนนะครับ จุดนี้ นี่ต้นกล้วยจะเยอะมากเลยตรงนี้ เยอะ อันนี้เป็นฝั่งข้างบนลำธาร อันนี้ก็จะกว้างอยู่ บริเวณนี้มันจะไม่ชัน ก็จะ ถ้าเอาหญ้าเอาต้นไม้กิ่งไม้ออกหมดเนี่ยก็น่าจะ ทำประโยชน์อะไรได้เยอะอยู่ครับตรงนี้ มันจะไม่ชันเหมือนฝั่งนู้น นี่ เนี่ยต้นกล้วยป่าจะเยอะตรงนี้ นี่เป็นมุมกว้าง ลำธารก็จะอยู่นู้นครับลำธารจะอยู่ฝั่งนู้น ถ้าทำตรงบริเวณนี้เสร็จก็น่าจะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะ พอสมควรนะครับตรงนี้ มาถึงนี่เลยครับนี่ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ก็จะเริ่มทยอยทำมาจากนู่น จากฝั่งนู้นฝั่ง ลำธารก็ไล่ขึ้นมาข้างบน ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดอีกจุดหนึ่งจุด ฝั่งนู้นก็จะชัน จะชันกว่าฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ก็จะใช้ ถ้าทำเสร็จก็จะ ปลูกอะไรได้อีกหลายอย่างครับก็กว้างอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งครับ นี่ครับฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งที่กว้างที่สุดแล้วครับตรงนี้ แต่ว่าหญ้าจะหนามากทึบมากครับ ต้อง เกือบท่วมหัวเลยแหละครับ ก็ถูกทิ้งไว้นานแล้ว แต่ว่าก็จะทำให้หมดเลยครับฝั่งนี้ แต่ว่าต้อง ทำ ค่อยๆทำไป ครับ อันนี้เป็นมุมกว้างเป็นมุมกว้างอีก ฝั่งตรงข้ามกับลำธารนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็จะเอาหญ้าอะไรออกให้หมดเลย อันนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อน นี่ แต่ว่าจะเอา ฝั่งลำธารฝั่งนู้นออกมาก่อน นี่ก็ค่อยๆทยอยทำไป ก็ถ้าเอาฝั่ง ลำธารออกก่อนก็เสร็จก่อนก็จะปลูกอะไรได้ก่อน ฝั่งนี้ก็ค่อยๆทำมา ค่อยๆทำมาขยับมาเรื่อยๆ ครับ ครับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง ด้านล่างครับ ด้านล่างของลำธารครับ ฝั่งนี้จะชันมากครับ ฝั่งนี้ อันนี้ผมอยู่ข้างบนนะฮะ ถ่ายลงไปดูข้างล่างนะจะชันมาก ฝั่งนี้จะชันมากเลย ก็จะเอาออกมาถึงนี่นะครับ พวกต้นหญ้าพวกอะไร พวกกิ่งไม้ ก็จะทำมาถึงนี่ ทำมาถึงที่ จุดที่เราจะทำฝายข้างล่างครับ ก็ให้มันตรงกัน ก็ ทำฝายทำอะไรแล้วก็ถ้ามีน้ำมีอะไรก็พวกนี้ก็จะปลูกอะไรได้ครับตรงนี้ แต่ว่ามันชัน ที่ แต่ตรงนี้ไม่กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ชันด้วยครับ แต่ว่าต้องหาอะไรมาปลูก ให้มันเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้ครับ ที่มันชันว่า สามารถเอาอะไรมาปลูกได้ ก็ดูอันนี้ดูกันอีกที นี่ อันนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับ นู่นลำธารนะ อยู่ด้านล่างได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ ตรงนี้จะชันกว่าฝั่งโน้นเยอะ ก็จะแคบด้วย แต่ว่าถ้าเอาพวก กิ่งไม้ใบหญ้าอะไรออกก็น่าจะ เอาอะไรมาปลูกได้เยอะอยู่ครับ มันชันแต่ว่ามันก็ ที่ก็ น่าจะกว้างอยู่ จากตรงที่ผมอยู่ไปลำธารนี่น่าจะประมาณสัก 10 กว่าเมตรได้ครับ แต่ว่ามันชันแค่นั้นเอง นี่ แต่ฝั่งนี้ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแหละฝั่งนี้ ถ้าทำหมดทุกจุดนี้ก็น่าจะใช้เวลา อีกเป็นเดือนนะฮะ กว่าจะเสร็จ ก็จะทำมาถึงตรงนี้ นี่ตรงด้านล่างนะก็เป็นจุดที่จะทำฝายที่ตรงนั้น อันนี้ถ่ายมาจากข้างบนให้ดู ก็จะ ทึบมากอยู่ครับตรงนี้ นี่ก็จะเอียงจะลาดชันขึ้นไปอย่างนี้ แต่ว่าจะทำฝั่งนู้นก่อน ฝั่งที่ไม่ชัน ฝั่งนู้นพื้นจะราบอยู่ แต่ว่า ก็ทำยากเหมือนกัน เพราะว่ามันหญ้ามันก็สูงเหมือนกัน แต่ว่าจะถ้าทำฝั่งนู้นเสร็จก่อนก็จะปลูกอะไรได้ก่อน ฝั่งนี้ค่อยมาทำทีหลัง ครับ นี่ก็ วันนี้ก็น่าจะ ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ